อานิสงส์ของการพิมพ์หนังสือธรรมะเป็นธรรมทาน 10 ประการ 1. กรรมเวรจากอดีตชาติจะได้ลบล้าง 2. ความเป็นสิริมงคลย่อมจะมีมาสู่ครัวเรือน 3. บุตรหลานที่พาลเกเรจะกลับตัวเป็นคนดี 4. วงศ์สกุลจะมีผู้สืบทอดและเจริญรุ่งเรืองทุกๆชั่วอายุ 5. คิดจะทำการอันใดจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ 6. ขจัดเคราะห์ภัย ภัยใหญ่จะกลายเป็นภัยเล็ก 7. คนป่วยเรื้อรังจะหายจากโรค 8. วิญญาณของบรรพชนจะพ้นจากถูกทรมานไปสู่สุคติ 9. เป็นบารมีคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข 10. บังเกิดบุญวาสนาและให้มีอายุยืนยาว การพิมพ์หนังสือธรรมะหรือหนังสือสวดมนต์นั้น ถือว่าเป็นธรรมทาน เป็นทานสูงสุดในหมวดการสร้างทานบารมี หากยังเวียนว่ายในวัฏสงสาร ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดพิมพ์หนังสือวิสุทธิมรรคเพื่อใช้ในงานเทศวิสุทธิมรรควันที่ 31 มีนาคม 2567 ร่วมบริจาค 300 บาทขึ้นไป ขอนำชื่อพิมพ์ท้ายเล่มหนังสือ ปิดรับรายชื่อวันที่ 10 มีนาคม 2567 ร่วมบริจาคได้ด้วยตนเองที่สมาคม หรือโอนเงินเข้าบัญชี ชื่อบัญชี ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย บัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกสิกรไทย สาขาซีคอนบางแค เลขที่บัญชี 034 2695 299 ยุวพุทธบ้านแห่งธรรม ร่วมสร้างยุวะให้เป็นพุทธะ